ลงใต้ไปติดดาวความดีที่จังหวัดพังงานะคะได้มีการถวายโฉนดที่ดินให้กับวัดสามัคคีธรรมค่ะทางด้านท่านเจ้าอาวาสเปิดเผยด้วยความดีใจนะคะหลังจากที่รอคอยมานานกว่า สี่สิบเก้า ปี ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ
ติดดาวความดีวันนี้ไปที่วัดสามัคคีธรรม ตำบลแม่นางขาว อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา มีการจัดพิธีมอบโฉนดที่ดิน ถวายวัดในโครงการ มอบโฉนดที่ดินทั่วไทย นำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีกลุ่มจิตอาสาผู้ประสานงานเรื่องขอออกโฉนดให้กับวัดต่างๆ และพื้นที่ธรณีสงฆ์ในจังหวัดพังงา พร้อมทั้งมีชาวบ้านผู้มอบที่ดินสร้างวัด ได้นำใบโฉนดที่ดินวัดสามัคคีธรรมจำนวนเนื้อที่กว่า สามสิบห้า ไร่ ออกให้เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาถวายวัดมอบให้พระภาวนาธรรมาภิราม เจ้าอาวาสวัดสามัคคีธรรม เจ้าคณะอำเภอเมืองพังงา รองเจ้าคณะจังหวัดพังงา ภายในอุโบสถ โดยท่านเจ้าอาวาสได้เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ได้ยื่นขอมานานมาก นับเป็นเวลา สี่สิบเก้า ปีค่ะ
ทางวัดรู้สึก ยินดีและเป็นมงคลอย่างยิ่งที่ได้รับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดินของวัด เนื่องจากวัดนี้ ได้รับการประกาศตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ จะส่งผลให้วัดมีความเจริญ มั่นคงสถิตสถาพรในบวรพระพุทธศาสนาสืบไป ซึ่งในโอกาสนี้ต้องขออนุโมทนาขอบคุณต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องใน ความสำเร็จในครั้งนี้
ในส่วนของจังหวัดพังงานี้นะครับ ก็มี เป้าหมายอยู่ห้าร้อยกว่าแปลงนะครับ ซึ่งทางฝั่งโครงการเดินสำรวจเนี่ยได้ออก โฉนดให้กับ ประชาชนไปแล้วหกร้อยสามสิบแปลงนะครับ แล้วก็มีวัดที่ยังที่ตกค้างอยู่อีก ก็ยังมีหลายวัดนะครับพอดีได้ประสานงานไปทางคุณภูวเรศนะครับ ซึ่งก็เป็น ฝ่าย ทางพระพุทธศาสนาที่จะมา ให้ความร่วมมือในการเดินออกโฉนดให้กับที่วัดที่ธรณีสงฆ์และก็ที่มัสยิดต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการบำรุงทำนุบำรุงศาสนา ต่อไปนะครับ
ติดดาวความดีขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกฝ่ายที่ทำงานด้วยความเสียสละทุ่มเททั้งกายและใจ เพื่อให้งานลุล่วงสำเร็จผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นับว่าเป็นการรอคอยที่ยาวนานถึง สี่สิบเก้า ปี ที่ไม่เสียเปล่ากว่าที่จะมาถึงวันนี้ สำหรับวันนี้ติดดาวความดีลาไปก่อน สวัสดีค่ะ